เขาปกปิดได้แค่หน่อยนึง พอทาไปแล้วอะแทนที่หน้าเราจะดูเบลอขึ้นกลับกลายเป็นว่าเห็นรูขุมขนเป็นรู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 ชัดมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ จมูกเนียนมากทุกคนดูดิ เฮ้ยทุกคนดูดิ วันนี้เป็นวันที่แพรซับหน้ามันออกมาแล้วกระดาษซับหน้ามันอะติดออกมาน้อยมากที่สุดดูดิ สวัสดีค่ะ This is Pear ค่ะ รีวิวเร็วๆ คลิปนี้นะคะ แพรก็จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ Covermark สอง ตัวนี้ค่ะแทดาดา Skinbright ซี ซี Cream และ Covermark Silky Fit ค่ะ ซี ซี Cream ตัวนี้นะคะสามารถทาเดี่ยวๆ แล้วก็ออกจากบ้านเป็นลุคใสๆได้เลย หรือว่าจะสามารถใช้เป็นเบสก่อนลงรองพื้นก็ได้นะคะ ถ้าทาเดี่ยวๆ อย่างเดียวอะก็คือจะได้ลุคที่แบบใสๆ เหมือนไม่ได้แต่งหน้า ก็จะปกปิดได้แค่นิดนึง แต่ว่าเขาก็จะช่วยทำให้ผิวเรามีความกระจ่างใสแบบธรรมชาติดูผิวสวยมากขึ้นนะคะ วันไหนใครรีบๆ สามารถใช้เป็น all in one ได้เลยบำรุงกันแดดเมคอัพนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเอามาทาก่อนลงรองพื้นน่ะก็จะช่วยให้รองพื้นติดทนยาวนานมากขึ้น แล้วก็ตัวนี้เขาสามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครผิวมันเนี่ยจะยิ่งดีเลย เพราะว่าเขาบอกว่าของเขาเนี่ยคือสามารถคุมมันได้ดีมากๆ ใช้แล้วก็จะยิ่งทำให้รองพื้นมีความติดทนมากขึ้นไปอีกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มลงตัวนี้กัน เดี๋ยวแพรจะลองสวอชให้ดูที่มือก่อนนะ ก็ลองถูถูนี่ เขาก็จะเป็น ซี ซี ครีมประมาณนี้นะคะ เออจริงๆเนื้อเขาก็ค่อนข้างแบบมีความมีสงมีสีอยู่แล้วนะ เดี๋ยวแพรจะลองทาที่หน้าให้ดูนะคะ แพรจะทาให้ดูครึ่งหน้าก่อนละกันจะได้เห็นความแตกต่างนะคะ ทาครึ่งหน้าแล้วก็ทาครึ่งคอด้วย อ่ะทาเสร็จแล้วนะคะ ครึ่งหน้านี้ สีผิวก็คือจะดูมีความไบรท์ขึ้น มันเหมือนมีความแบบผิวดูมีความกระจ่างใสขึ้น แล้วก็เรื่องการปกปิดเนี่ยเห็นป่ะเหมือนที่แพรบอกว่าเขาปกปิดได้แค่หน่อยนึง เพราะว่าจริงๆอ่ะอาจจะใช้เป็นเบสหรือว่าจะทาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาคอนซีลเลอร์มากลบนิดหน่อยแล้วทาแป้งต่อก็ได้นะคะ เห็นป่ะรอยสิวแพรค่อนข้างที่จะชัดอยู่นิดนึงก็เลยแบบ เห็นอยู่นะคะ เทียบกับข้างนี้ เออมาเดี๋ยวแพรทาทั้งสองข้างเลยนะคะ อาทาทั้งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ความรู้สึกหลังทาตอนนี้ก็มีความรู้สึกเหมือนแบบ มันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามัน matte อะไรขนาดนั้นนะ หน้าก็ดูมีความแบบชุ่มชื้นหนืดหนืดขึ้นมานิดนึงแล้วก็ต่อไปนะคะ แพรรู้สึกว่าเออเขาช่วยเบลอรูขุมขนได้ในระดับหนึ่งเลยนะ เพราะว่าปกติอะตรงจมูกแพรรูขุมขนก็คือจะค่อนข้างกว้างนะคะ ส่วนพวกรอยสิวต่างๆนะคะ ก็ยังคงมองเห็นอยู่ดี เพราะว่าเขาปกปิดได้แบบหน่อยๆอะไม่ได้แบบเน้นปกปิดจัดอะไรขนาดนั้น อาจจะต้องลงคอนซีลเลอร์เพิ่มนะคะ แล้วก็ในวันนี้นะคะ แพรจะไม่ลงรองพื้นละกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวตัวแป้งที่เราจะทากันต่อไปมันเป็นแป้งผสมรองพื้นอยู่แล้ว แพรก็จะใช้แค่คอนซีลเลอร์มากลบบริเวณที่เจ้าซีซีเขายังกลบไม่หมดนะคะ ก็อย่างเช่นใต้ตา แล้วก็รอยสิวต่างๆ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทาแป้งกัน แป้งตัวนี้ของ Covermark นะคะ เขาเน้นเลย เขาเน้นคุณสมบัติความปังของเขาอยู่สองอย่าง นั่นก็คือในเรื่องของการเบลอรูขุมขน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องความบางเบาสบายไม่หนักหน้านะคะ โดยอนุภาคแป้งของเขาเนี่ยจะเล็กมากแล้วก็ละเอียดมาก ถ้าเกิดแป้งอะไรที่มีอนุภาคใหญ่อะทุกคน เวลาทาเข้าไปแล้วนะคะ มันก็จะมากองรวมกันอยู่ที่รูขุมขนทำให้รูขุมขนอะดูเด่นมากขึ้น ดูชัดมากขึ้น เคยไหมคะทุกคนเวลาที่ทาแป้งแล้วแบบรูขุมขนมันดูใหญ่กว่าเดิมอะคือแพรเป็นนะปัญหาเนี้ยเวลาเจอแป้งไม่ดีหรืออะไรไม่ดีอย่างเงี้ยพอทาไปแล้วอะแทนที่หน้าเราจะดูเบลอขึ้นกลับกลายเป็นว่าเห็นรูขุมขนเป็นรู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 ชัดมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วเขาก็บอกอีกว่าแป้งของเขาเนี่ยสามารถยึดเกาะกับผิวได้ดี ไม่หลุดระหว่างวันนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดแป้งหลุดเป็นกระหย่อมกระหย่อมอะมันจะแบบดูสีไม่สม่ำเสมอ บางทีตรงนี้ก็ขาว บางทีตรงนี้ก็ดูแบบเป็นสีอะไรก็ไม่รู้เป็นสีเนื้อเราอะไรอย่างเงี้ย สีมันจะดูไม่สม่ำเสมอ ซึ่งเขาบอกว่าแป้ง Covermark ของเขาเนี่ยทาแล้วไม่เป็นแน่นอน นี่แป้งนะคะก็จะเป็นอย่างนี้ ตลับเป็นแบบนี้ สีสวยเนาะ มีความพาสเทล เบอร์ที่แพรใช้นะคะ เป็นเบอร์ เอส เอ็น สองศูนย์ พับของเขามีความแบบหนานุ่มนุ่มนิ่มมาก แพรจะลองสวอชให้ดูนะ พับมาถูๆเนี่ยอ่ะ เบลอดีมาก เห็นไหมเกลี่ยง่ายมากแล้วละเอียดมาก เดี๋ยวเรามาลองกันที่จมูกนะคะ โอเคเลย จมูกเนียนมากทุกคนดูดิ แต่ว่าที่อื่นบนหน้าเนี่ยแพรอาจจะขอใช้แปรงมาลงนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดใช้พับมันจะดูมีความหนา แล้วก็เน้นการปกปิดที่ดูปกปิดแบบจัดเต็มมากๆอ่ะ อันนี้คือเราทาคอนซีลเลอร์ไปแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาที่ทาคอนซีลเลอร์แล้วถ้าเกิดใช้วิธีการลงแป้งโดยการปาดอ่ะ ถ้าคนที่ไม่มีรอยสิวอ่ะไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าคนที่แบบปิดรอยสิวมาแล้วอย่างแบบแพรหรือว่าคนดูช่องแพรเนี่ยแหละทุกคนน่าจะมีปัญหาสิวกัน คือว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราปาดอ่ะพวกเนื้อคอนซีลเลอร์ต่างๆ มันจะโดนปาดออกไปด้วยนะคะ เราก็จะทำอย่างนี้นะคะ แตะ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 ลงมา เคาะเคาะนิดนึง แล้วก็นี่ tap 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 โอ้โห ก็คือนางปิดเนียนมากเลยค่ะ แพรทาให้ดูครึ่งหน้านี้ก่อนแล้วกันนะ แต่เมื่อกี้จมูกคือทาทั้งแท่งจมูกไปแล้ว <gasps> ทาคอได้เลย มาค่ะ ตอนนี้นะคะ แพรก็ทาเสร็จแล้วข้างหนึ่ง เห็นไหมสองข้างเนี่ยคือมีความแตกต่างกันค่อนข้างที่จะต่างกันเลยดูดิ บริเวณแก้มตรงนี้นะคะ ก็คือแบบเนียนไปเลย เห็นปะ แล้วก็จะบอกว่าแป้งเนี่ยสามารถปกปิดรอยได้แบบปังอะเห็นปะ รอยส่งรอยสิวอะไรก็คือปิดได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวแพรจะลองทาทั้งหน้าให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือทาทางหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ หน้าเนียนมากทุกคนดูดิ รอยสิวนี่คือปิดกริบเลย นี่นะก็พอหลังจากทาซีซีแล้วก็ทาเจ้าแป้งไปนะคะ รู้สึกว่าไม่หนักหน้านะ ตอนนี้รู้สึกเบามาก ถึงเขาจะเป็นตัวแป้งผสมรองพื้นใช่ไหม ที่เขาบอกว่าแป้งเขาอะบางเบาสบายไม่หนักหน้านี่คือเรื่องจริงเลย แล้วก็เรื่องการปกปิดนะทุกคนดูดิเขาปิดเนียนมากเห็นปะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการเบลอรูขุมขน อันนี้คือแพรให้แบบเต็มสิบใช่ปะให้ร้อยไปเลยจริงๆ มันเบลอรูขุมขนดีมากคือตรงจมูกแพรไม่เป็นรูเลยอะไม่เป็นรูจริงๆทุกคนดูดิ เนียนมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ แพรขอตัวไปแต่งหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันตอน finish look นะคะ มาแล้วค่ะ finish look ของแพรนะคะทำไมมันเลิศมันปังขนาดนี้ล่ะเธอ แล้วหน้ามันไม่แห้งจนเกินไปอะเวลายิ้มแล้วแบบริ้วรอยไม่ออกอะไรขนาดนั้นนะคะ มันดูแบบไม่ได้หนาอะไรขนาดนั้นอะแต่ใดๆก็คือเราจะต้องมารอนะคะแปดชั่วโมงบวกๆว่าหลังจากผ่านไปแปดชั่วโมงแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะผิวหน้าเดี๋ยวเราก็ต้องมารอดูกันนะคะ
ตอนนี้แพรก็มาแบบวาร์ปมาเป็นตอนกลางคืนแล้วนะคะรู้ไหมวันนี้ออกมาเนื่องในโอกาสอะไร วันนี้เป็นวันเกิดพี่เติ้ล
มาค่ะกลับบ้านแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็เลย แปด ชั่วโมงไปแล้วด้วยนะ เพราะว่าแพรแต่งหน้าตั้งแต่เที่ยงใช่ไหม แล้วตอนนี้ก็คือสี่ทุ่มสี่สิบเอ็ดนะคะ สิบ ชั่วโมงแล้วอะทุกคน บ้าไปแล้ว แต่ว่าวันนี้ footage ที่ถ่ายระหว่างทำกิจกรรมระหว่างวันอะอาจจะน้อยนิดนึงนะคะ เพราะว่าแพรวันนี้คือแบบพอแต่งหน้าเสร็จแล้วใช่ปะงานเข้าเยอะมาก จนสุดท้ายนะคะ ตอนประมาณแบบทุ่มกว่าๆ ก็ออกไปทานข้าวข้างนอกนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือกลับบ้านมาแล้ว เดี๋ยวเริ่มแรกนะคะ เราก็มาดูกันที่แมสก่อนว่าน้องติดแมสมาประมาณไหนนะคะ นี่ และนี่ และนี่ และนี่ก็คือติดแมสเหมือนแป้งอะไรอย่างเงี้ยทั่วๆไป ก็ใส่แมสเดินไปเดินมาแหละ แล้วก็แบบเดินห้างอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวต่อไปเรามาดูกันที่หน้าบ้างว่าติดแมสไปประมาณนี้ที่หน้าคือจะหลุดแบบไหนนะคะ หลุดหรือเปล่า มาดูกันที่จมูกก่อนดีกว่าที่ปกติแล้วจะมีปัญหามากที่สุดทุกคนวันนี้จมูกไม่มีปัญหาอะไรเลย มันหลุดแบบหลุดน้อยมากแบบแทบจะไม่หลุดเลยอะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่แก้มบ้าง อืม ตรงแก้มก็มีหลุดเป็นจุดบ้างนะคะ จุดเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย เป็นจุดๆที่ อืม เหมือนเป็นรอยสิวที่ยังมีความนูนอยู่บ้างอะไรบ้าง หรือว่าเป็นหลุมสิวนะ คืออะไรอะ <laughs> นั่นแหละก็คือเป็นบริเวณที่อาจจะโดนแมสถูไปถูมานะคะ เพราะว่าแพรใส่แมสค่อนข้างมีความแน่นนิดนึง อ่ะ ข้างนี้ก็เหมือนกัน หลุดน้อยนะ แล้วก็มันก็มีบริเวณที่ก็ดูรู้อะว่าหลุดอะไรประมาณเนี้ยแถวตรงนี้นะคะหน้าผากก็ มีนิดหน่อย แล้วก็พวกบริเวณแบบใต้ตรงใต้ตาหรือว่าบริเวณแบบชั้นตาอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยที่จะเป็นคราบจนเห็นได้ชัดจนแบบน่าเกลียดอะแล้วก็ต่อไปนะคะมาดูกันในเรื่องของความแบบหน้าผ่องสีอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนแพรจะบอกว่าสีไม่ drop เลย สีเหมือนเดิมแบบไม่ drop แบบไม่ drop เลย ปกติเวลาใช้รองพื้นแล้วอาจจะมี drop ลงมาเล็กน้อยนิดหน่อย แต่ว่าอันเนี้ยไม่ drop เลย มาในส่วนของความแบบเหนียวหนักหน้าไหมหนืดไหมนะคะ ทุกคนแพรจะแตะให้ดูเนี่ยมันไม่หนืดไม่ติดหน้าขึ้นมาเลยอะ ดีจังเนาะทำไมอะ ต่อไปนะคะเรามาซับหน้ามันกันนะคะ เฮ้ยทุกคนดูดิวันนี้เป็นวันที่แพรซับหน้ามันออกมาแล้วกระดาษซับหน้ามันอะติดออกมาน้อยมากที่สุดดูดิปกติของแพรคือแบบเกือบเต็มแผ่นเลยอ่ะแต่เวลาซับมานะคะมันก็จะมีแบบน้องแป้งหลุดติดกับเอ่อเจ้าตัวแผ่นฟิล์มซับหน้ามันมาด้วยนิดนึงนะเลิศมากนี่แพรเพิ่งรู้ว่าของ Covermark คือดีขนาดนี้ไปลองซื้อมาใช้กันได้นะคะ Skin Bright ซี ซี Cream ตัวนี้นะคะมีสองเฉดสีให้เลือกนะมีเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองอันที่แพรใช้คือเป็นเบอร์หนึ่งนะคะราคา หนึ่ง พันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ไปลองซื้อมาใช้กันได้ดีมาก แล้วก็ Covermark Silky Fit นะคะ หรือว่าแป้งผสมรองพื้นตลับที่แพรเอามาใช้ในวันนี้ ราคาเต็มแพรเห็นในหน้าเว็บอะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ส่วนราคาที่เห็นเขาเขียนว่าลดอยู่ตอนนี้นะคะ คือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ทุกคนลองไปซื้อมาใช้กันได้นะ มันดีจริงๆอะดูจากหน้าแพรเอาก็ดูก็ได้แล้วปกติแพรไม่ชมอะไรขนาดนี้ ใครสนใจนะคะก็ไปซื้อได้ที่เคาน์เตอร์ของ Covermark ได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำเลยนะคะ ที่ไหนที่มีเคาน์เตอร์ของ Covermark ก็คือสามารถไปหาซื้อได้ หรือว่าใครไม่สะดวกจะไปห้างอะไรอย่างนี้ ก็สามารถซื้ออยู่ที่บ้านได้สั่งผ่าน Central Online หรือว่าสั่งผ่าน Covermark Online Shop ก็ได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ รีวิวเรียวๆ ก็จบแล้วเรียบร้อยนะคะ ก่อนจบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย